ถ้าเป็นงานเลี้ยงธรรมดาก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับแต่ถ้าไปเลี้ยงกันเป็นประจำเนี่ยแล้วเลี้ยงเพื่อไปรับอะไรเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนะครับผมอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องพนันแต่ถ้าเลี้ยงทุกเดือนแบบนี้ไม่มีประชาชนมีแต่อย่างนี้คือการที่ตำรวจไปไม่ใช่เรื่อง
ครับ
ไปงานเลี้ยงนะครับแต่มันคิดว่างานเลี้ยงงานอะไรแค่นั้นเองนะครับผมผมว่าต้องดูแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับผมให้ให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปงานเลี้ยงเนี่ยมันต้องไปนะครับแต่เลี้ยงที่ประจำทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันมันผิดปกตินะครับผมครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับในกรณีของกำนันนกนี่มีอิทธิพลไหมฮะ
ถามว่ามีอิทธิพลไหมกำนันนกเพิ่งอายุสามสิบห้า แล้วก็เอ่ออาจจะเพิ่งเพิ่งมีตังค์แล้วก็อันนั้นนะครับก็อาจจะลืมตัวลูกน้องอะไรก็ตามเนี่ยคือคือต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะครับผม
ครับ
แต่มันยังไม่ใช่ว่า ยังไงครับผมก็ไม่เคยได้ยินชื่อทีนะ <laughs> คราวนี้ทุกอย่างมันอยู่ที่องค์กรของรัฐต้องมาช่วยกันแต่กรณีนี้มันเป็นการ
อืม ครับ
ท้าทายอำนาจรัฐซึ่งเรายอมรับไม่ได้
ครับ
ใครที่มาท้าทายอำนาจรัฐอย่างนี้รังแกประชาชนอย่างนี้ไม่ได้ครับไม่ได้มันต้องทุกหน่วยงานซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับอย่างเมื่อกี้นี้ท่าน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านก็บอกแล้วว่าท่านต้องไปลุมนะครับมี กรมบัญชีกลางมีสรรพากรมีอะไรต้องตรวจสอบหมด
ครับ
นะครับอาวุธปืนก็ต้องเอามาตรวจสอบว่าเคยใช้กระทำความผิดไหมอะไรอย่างนี้ก็ต้อง คือกรณีกำนันนกจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนี้อีกไม่ได้แล้วนะครับโดยก็ดูที่กำนันก่อนนะครับโดยที่ว่าเดี๋ยวกระทรวงมหาดไทยก็ว่าไปแต่ใครก็ตามที่เกิดอย่างนี้มันไม่ได้แล้วมันท้าทายอำนาจรัฐมันไม่ใช่การผิดกฎหมายธรรมดา
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
ผมแล้วอย่างนี้แล้วเราเราจะมีวิธีการแก้ไข คนที่มีคนที่มีอิทธิพลได้ยังไงอะครับท่าน
ก็อันนี้ก็กำลังพนันเดี๋ยวดูสักระยะหนึ่งก็จะเห็นแล้วนะครับเราก็ร่วมมือกันทางสำนักงานขึ้นหน่วยราชการทุกคนก็ต้องมาว่าแล้วก็ต้องมีการเฝ้าระวัง
ครับ
นะครับผู้มีอิทธิพลหรือมาเฟียเมืองไทยตายไปหมดแล้วครับผมนะครับใครก็ใหญ่กว่าประตูคุกไม่ได้ <laughs> ใครมาใหญ่กว่าประตูคุกไม่ได้นะเข้าคุกได้ทุกคนนะครับแล้วก็มันก็เป็นเรื่องของระบบที่เราต้องมาเฝ้าระวังไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับผม
ครับ
ครับ
แล้วแล้วแล้วอย่างสวที่เขาไปชี้หน้าเจ้าอาวาสนะครับอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นคนมีอ่าอิทธิพลหรือว่าเป็นคนมีอิทธิฤทธิ์ครับ
อย่างนี้เขาท่านมีอิทธิฤทธิ์ครับผม
ยังยังไงครับทุกคนท่าน
อ่าก็ก็ท่านมีอิทธิฤทธิ์นะครับผมก็ว่าไปแต่ไม่ใช่อิทธิพลแน่นอนนะครับผม
แล้วแล้วเราแล้วเราจะสามารถจัดการแบบนี้ได้ไหมครับ
อ๋อเมื่อกี้ท่าน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยพูดตอนนี้ก็เป็นเรื่องของตามกฎหมายก็ทำกันเรียบร้อยหมดแล้วนั่นก็เหลืออยู่ขั้นตอนที่ทางคณะสงฆ์ที่เขาต้องดำเนินการนะครับผมอันนี้มันเกินอำนาจแล้วนะครับผม
อืม ท่านครับแล้ว ครับแล้วในเรื่องของอิทธิพลเนี่ยท่านมันมันมีส่วนราชการเข้าไปเอี่ยวด้วยไหม
อ๋อมันก็ต้องมีส่วนอย่างนั้นนะครับผมแต่อิทธิพลมันก็มีทั้งด้านดีด้านเลวนะอย่างกำนันเนี่ยกำนันก็ทั่วประเทศเนี่ยเป็นเจ็ดแปดพันเจ็ดแปดพันคนนะครับผม
ครับ
มันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ไม่ใช่กำนันทุกคนเป็นคนเลว
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐก็คงต้องตื่นตัวกันแล้วมาร่วมมือกันนะครับไม่ให้เฝ้าระวังไม่ให้เกิดแบบนี้อย่างนี้อีกไม่ให้เกิดคนที่จะโตใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับผมมันมันก็เป็นเรื่องที่องค์กรของรัฐต้องช่วยกัน
ครับ
ครับผมแล้วอย่าง